ทุกคนทุกคนเบิ่งค่ะ แม่กลับมาจากบ้านนอกแล้วนะคะ กลับไปเกี่ยวข้าวค่ะ ได้บักหอยขัวมานำค่ะ บักหอยขัวกับผักกะแยงที่มันเหี่ยวแบบนี้นะคะ กับปูนาค่ะ ปูนานะคะนั่งรถมาแต่ไกลนะคะ มันสิตายเบิดแล้วนะคะ มื้อนี้ก็สิกินเมนูเป็นลาบปูนะคะ อันนี้คือมันปูค่ะลำดับแรกเราก็สิมาตำปูก่อนค่ะ ตัวกระดองกับตัวเนื้อปูนะคะตำให้มันละเอียดนะคะตำเสร็จแล้วก็จะมากรองค่ะ มากรองเอาเศษปูออกนะคะ แล้วก็ให้เหลือแต่น้ำนะคะ กับตัวเนื้อมันเท่านั้นค่ะนี่กรองเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ นี่เขาก็เอามารองตะแกรงอีกทีนึงนะคะเพื่อเอาเศษน้อยๆออก
บ่ได้มีแต่ปูค่ะ มีตั๊กแตนนำนะคะ เป็นตั๊กแตนที่เลี้ยงนะคะ แถวบ้านเลี้ยงตั๊กแตนขายค่ะ นี่ได้มาหนึ่งถุงลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเอาเนื้อปูมาตั้งไฟค่ะให้น้ำมันแห้งนะคะ ลงไปจักหน่อยให้ปูมันสุกค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาลาบนะคะ ลาบเสร็จแล้วนะคะใส่เครื่องปรุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ตักให้เบิ่งค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะ กินกับข้าวสวยจะอร่อยมากนะคะ แล้วก็มีตั๊กแตนทอดนำค่ะ นี่เป็นตั๊กแตนทอดกรอบๆค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า